เช้าวันใหม่ที่ปิมิตรวิทยารู้แล้วนักเรียนมาพร้อมหน้า ร่วมฝึกโยคะหัวเราะด้วยกันสร้างสังคมเรียนรู้แสนสุขสันต์ เสียงหัวเราะดังไปทั่วโรงเรียนเติมเต็มความรักและความเพียร ใฝ่เรียนรู้คู่กับคุณธรรม พัฒนาตนเองไปพร้อมกันโฮโฮฮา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 มาหัวเราะไปด้วยกัน สร้างคนดีมีความสุขที่ปิยมิตรวิทยา โยคะหัวเราะช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียดทำใจให้สบาย สุขภาพจิตดี อี คิว เพิ่มพูนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวัน ครูและนักเรียนจับมือกันสร้างสวรรค์สังคมที่งดงาม ด้วยเสียงหัวเราะและความรัก เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันโฮโฮฮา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 มาหัวเราะไปด้วยกัน สร้างคนดีมีความสุขที่ปิยมิตรวิทยา ความสุขที่ยิ่งใหญ่เมื่อครูและนักเรียนหัวเราะไปด้วยกัน สร้างอนาคตที่สดใส ที่ปิยมิตรวิทยาของเรา โฮโฮฮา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 มาหัวเราะไปด้วยกัน สร้างคนดีมีความสุขที่ปิยมิตรวิทยา โฮโฮฮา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 มาหัวเราะไปด้วยกัน สร้างคนดีมีความสุขที่ปิยมิตรวิทยา ที่ปิยมิตรวิทยา โฮโฮฮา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 มาหัวเราะไปด้วยกัน สร้างคนดีมีความสุขที่ปิยมิตรวิทยา ความสุขที่ยิ่งใหญ่เมื่อครูและนักเรียนหัวเราะไปด้วยกัน สร้างอนาคตที่สดใส ที่ปิยมิตรวิทยาของเรา
ความสุขที่ยิ่งใหญ่เมื่อครูนักเรียนปิยมิตรวิทยาได้หัวเราะ
ก็ รู้สึกว่า สดชื่นมีความสุขมีสมาธิหัวเราะแล้ว ทำให้โลกนี้สวยงามนะคะแล้วก็ได้รู้ถึงกฎหรือเทคนิคการหัวเราะที่ถูกวิธีและการหายใจด้วยค่ะ
แล้วก็การหัวเราะเนี่ยมี แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับ เอ่อทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ลดความเครียดให้แต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ
ได้รับผลก็ นำความรู้ที่ได้นะคะไป ทำให้ตัวเองนะคะได้หัวเราะได้ถูกวิธีในทุกๆวันค่ะ
尊敬各位老师好，今天我觉得很高兴，啊、呃，今天我很多的可笑啊、呃，我我觉得很高兴，各位老师也高兴的，我呃觉得大家真啊、呃、高兴可笑好玩，谢谢。
Thank you for this seminar, uh, launching yoga. Uh, teacher teaching very good and everyone very happy for two days. Thank you very much.
ก็อยากจะให้นำ โยคะหัวเราะตรงนี้นะคะ ไปใช้กับเด็กๆเหมือน ที่เป็น ปณิธานของครูเก๋นะคะ ที่ได้รับมาจากดรมาดานะคะ ที่ท่านอยากให้เด็กได้ ได้ฝึกโยคะหัวเราะเพื่อที่เด็กจะได้ เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขนะคะ ได้เห็นคุณค่าของตัวเอง
หัวเราะกันเถอะออกมาหัวเราะความสุขจะมากมายหัวใจก็เบิกบานหัวเราะกันเถอะ